ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นระเบียงคด อาจารย์ตรงใจนะครับศึกษาจารึกแล้วก็พบว่า สวัสดีครับ เสียงสะท้อนอดีตพาคุณผู้ชมไปที่วัดแร้งจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่มีเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ที่มีรูปแบบศิลปกรรมน่าสนใจ เพราะว่ามีลักษณะที่เทียบได้กับที่วัดศรีพิจิตรในสุโขทัยนะครับ สร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นที่วัดแร้งนี้จึงอาจจะเป็นหลักฐานที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างสุพรรณกับสุโขทัย สมเด็จพระนครินทร์กับพระมหาธรรมราชาที่สองไปวัดแร้งนะครับ อยู่แค่ด้านหน้าวัดสนามชัยนี่แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เข้ามาในซอยสนามชัยสาม คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้ามาที่วัดนี้ เพราะว่าซอยมันเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่ง เป็นวัดใหญ่พอสมควร แล้วก็มีร่องรอยสะท้อนแบบแผนเมืองเหนือ คล้ายๆกับที่เราเจอในสุโขทัย เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเป็นตรงไหน ถนนแคบมากนะครับ เนี่ย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ในสมัยโบราณตรงนี้มันมีอยู่ สามสี่ วัด เหมือนกับเป็นกระจุกชุมชน
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เดินไปทางนี้จะง่ายกว่าไหมเนี่ย ที่เห็นข้างหน้านี่เป็นเจดีย์รายนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดแร้ง ตอนนี้กลายเป็นวัดที่ถูกปิดทางเข้า จะเข้าทางไหนก็หาไม่เจอทั้งหมด <laughs> ก็เลยมาเข้าข้างวัดแทน อลังการไม่ใช่เล่นเนาะ เป็นเจดีย์ศิลปะสุพรรณนะครับ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามีฐานพระธาตุหรือว่าเรือนธาตุอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทำซุ้มคูหาทางทิศตะวันออก ถัดจากฐานพระธาตุเนี่ยถึงมีเจดีย์ปิดปากกรุ ล้านนาเขาจะทำฐานพระธาตุสูงๆแบบนี้แหละ สุโขทัยก็มีบ้าง ขอเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระนครินทร์ก่อนนะครับ สมเด็จพระนครินทร์เป็นกษัตริย์อยุธยา พระองค์ครองราชย์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้นับตามศักราชในฉบับหลวงประเสริฐนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไทยสากลก็ต้องปรับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นพระองค์น่าจะปกครองที่แคว้นสุพรรณหรือว่ารัฐสุพรรณมาก่อน คืออยุธยาเนี่ยเกิดจากการปะทะสังสรรค์ระหว่างราชวงศ์ละโวกับสุพรรณ ในช่วงแรกเนี่ยกษัตริย์พระองค์แรกก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง แต่เมื่อพระองค์สวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คุณหลวงพ่อง่วก็มาปกครองอยุธยาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ในช่วงเวลานั้นสมเด็จพระนครินทร์ซึ่งขณะนั้นมีพระนามว่าพระนครอินทร์เนี่ย น่าจะมีส่วนในการดูแลบ้านเมืองในสุพรรณอยู่บ้าง พระองค์เสด็จทางเรือสำเภาไปถวายราชบรรณาการเนี่ยกับพระเจ้ากรุงจีน ในช่วงรัชสมัยของคุณหลวงพ่อง่ว หลังจากที่คุณหลวงพ่อง่วสวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์ก็ยังคงมีสถานะสำคัญอยู่ในรัฐสุพรรณอยู่ เพราะว่าตอนนั้นราชวงศ์ละโวนะครับก็คือพระราเมศวรเนี่ยก็มาปกครองที่อยุธยาก็จริง แต่ก็ไม่ได้ขยายอำนาจเข้ามาที่แคว้นสุพรรณหรือว่ารัฐสุพรรณ ในทางตรงกันข้ามนะครับ พระนครอินทร์ขยายอำนาจขึ้นไปยังเมืองเหนือด้วย ไปดองญาติดองความสัมพันธ์กับแคว้นสุโขทัย ซึ่งในช่วงนั้นก็จะตรงกันกับพระมหาธรรมราชาที่สอง พระมหาธรรมราชาที่สองนั้นเป็นโอรสของพระยาลิไทย หลังจากที่พระยาลิไทยสวรรคต แคว้นสุโขทัยก็แตกออกเป็นส่วนๆ ช่วงหนึ่ง แต่ว่าหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา พระมหาธรรมราชาที่สองก็รวมเมืองต่างๆเข้าด้วยกัน เข้าเป็นแคว้นสุโขทัย แล้วก็ทำให้สุโขทัยกลายเป็นยุคทองอีกช่วงเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นนับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เป็นต้นไปเนี่ย พระมหาธรรมราชาที่สอง แล้วก็พระนครอินทร์เป็นผู้นำที่มีความยิ่งใหญ่ทั้งในแคว้นสุโขทัยแล้วก็ในแคว้นสุพรรณด้วยกันทั้งสองพระองค์ พระมหาธรรมราชาที่สองยิ่งใหญ่ในแคว้นสุโขทัย พระนครอินทร์ยิ่งใหญ่ในแคว้นสุพรรณ และถึงแม้ว่าพระมหาธรรมราชาที่สองจะสวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง พระนครอินทร์ก็ยิ่งมีอำนาจมากขึ้นไปอีก คือขึ้นเป็นสมเด็จพระนครินทร์เป็นกษัตริย์ของอยุธยา รวมถึงในเมืองสุพรรณเองนะครับ ก็ยังมีเจ้าอ้ายซึ่งเป็นโอรสมาปกครองที่เมืองสุพรรณ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในเมืองสุพรรณนะครับ ในช่วงประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็น่าจะเกี่ยวกับสมเด็จพระนครินทร์หรือไม่ก็โอรสก็คือเจ้าอ้ายพระยานั่นเอง ที่เห็นอยู่ข้างหน้า ตรงนี้เป็นทางเดินประทักษิณนะเป็นระเบียงคด กรมศิลป์เข้ามาบูรณะแล้วล่ะ แล้วก็เขาเคยขุดสำรวจแล้ว จะมีเหมือนกับส่วนที่ไว้ตั้งพระพุทธรูปหรือเปล่านะครับอยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็เป็นกำแพงแก้ว ถ้าเป็นกำแพงแก้วเตี้ยๆก็จะกลับกั้นพื้นที่ในการประทักษิณเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่อยู่ด้านในกับส่วนที่อยู่ด้านนอก มีเจอพระพุทธรูปหินทรายอยู่นิดหน่อยเหมือนกันแต่เจอน้อยมากผมก็เลยไม่แน่ใจ ส่วนตรงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นคูหาพระพุทธรูปที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็มีรูปแบบที่พอจะเทียบได้กับที่วัดศรีพิจิตร มีคูหาพระเหมือนกันมีเรือนธาตุเหมือนกันนะครับยกสูงเหมือนกัน นี่นะครับคือส่วนห้องกรุที่มีพระธาตุอยู่ข้างใน อันนี้คือคูหาพระพุทธรูปที่อยู่ทางทิศตะวันออก แล้วก็ข้างบนนี่คือเจดีย์ปิดปากกรุ ที่จริงควรจะมีวิหารอยู่ด้านหน้าโบสถ์อยู่ทางด้านหลังนะ โดยเฉพาะวิหารเนี่ยยังไงก็ควรจะมี แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือร่องรอยเท่าไหร่แล้วอะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้กรมศิลป์เขาบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แต่เข้าใจว่าเป็นวิหารที่อยู่ทางด้านหน้าทิศตะวันออกของพระเจดีย์องค์นี้นะครับ มีเจดีย์รายอยู่โดยรอบ ที่มุมทั้งสี่นะครับมีเจดีย์รายอยู่ด้วยอีกชั้นหนึ่ง กรมศิลป์เข้ามาขุดแต่งที่นี่แล้วนะครับเขาก็กำหนดอายุไว้เบื้องต้นว่าน่าจะร่วมสมัยกับอยุธยาตอนต้นคือช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ผมเองก็เห็นด้วยนะครับแล้วก็จัดให้เจดีย์องค์นี้ถือเป็นเจดีย์รุ่นสอง แล้วก็มีรูปแบบที่พอจะเทียบได้กับที่วัดศรีพิจิตร มีคูหาพระเหมือนกันมีเรือนธาตุเหมือนกันนะครับยกสูงเหมือนกัน อาจจะเป็นแบบแผนที่นิยมนะครับในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เฉพาะที่สุโขทัยที่กำแพงเพชรก็มีแบบนี้เหมือนกัน ที่เมืองไตรตึงก็มี เพราะฉะนั้นก็คือมองได้สองมุมนะ จะมองว่า สร้างเหมือนเพราะว่าดองพระญาติกันระหว่างพระนครินทร์กับพระมหาธรรมราชาที่สองก็ได้ หรือว่าจะมองว่าเหมือนโดยบังเอิญคือที่สุพรรณก็สร้างตามกระแสนิยมในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ยี่สิบก็ได้ เจดีย์องค์นี้ในกรมศิลป์เขาขุดกำหนดอายุเบื้องต้นที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วก็กำหนดอายุเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ถัดจากเจดีย์วัดพระรูปนะครับ ในสุพรรณเนี่ยจะมีเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับที่เป็นรูปแบบศิลปกรรมเฉพาะตัวของท้องถิ่น แล้วก็ในคราวที่กษัตริย์สุพรรณไปครองอยุธยา ก็จะปรับเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยให้เข้ากับรูปแบบของเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาที่มีลักษณะเรียบง่ายขึ้น ในช่วงก่อนรับอิทธิพลลังกาเจดีย์จะมีพระพุทธรูปล้อมอยู่โดยรอบนะครับ คือสืบมาจากคติมหายาน ในช่วงระหว่างรับ ก็จะมีการปรับให้มีพระพุทธรูปน้อยลง อาจจะเหลือเฉพาะด้านหน้าคือทิศตะวันออก ยกตัวอย่างเช่นเจดีย์รายที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หลังจากรับลังกามามากขึ้นในสมัยเจ้าสามพระยาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะปรับให้เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมที่เราพบในอยุธยา จะตัดพระพุทธรูปออกเหลือเพียงฐานสามชั้น มีหมุดสำคัญหัวท้ายก็คือที่วัดราชบูรณะ จนกระทั่งถึงวัดวังชัย อย่างวัดแร้งเนี่ยนะครับ จะถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่าน ระหว่างรับลังกาก็ได้นะครับ คือเป็นรุ่นสองอยู่ระหว่างหนึ่งกับสาม ซึ่งถ้ามองแบบนั้นก็จะอยู่ในช่วงประมาณสมเด็จพระนครินทร์เจ้าสามพระยา หรือจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าเจดีย์องค์นี้มีลักษณะที่เทียบได้กับเจดีย์วัดศรีพิจิตร ซึ่งเจดีย์วัดศรีพิจิตรจะมีจารึกว่าสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยพระมหาธรรมราชาที่สอง อาจารย์ตรงใจนะครับศึกษาจารึก แล้วก็พบว่าที่จริงแล้วพระมหาธรรมราชาธิราชที่สองเนี่ยน่าจะสวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดยอิงจากจารึกวัดบูรพารามที่มีการกล่าวชัดเจนกว่าว่าพระองค์สวรรคต ซึ่งก็จะหมายความว่าเจดีย์วัดศรีพิจิตรนั้นสร้างในรัชกาลพระมหาธรรมราชาธิราชที่สอง รูปแบบที่คล้ายกันก็คือมีฐานยกสูงเป็นฐานพระธาตุนะครับ ฐานพระธาตุแบบนี้จะมีปรากฏทั้งในล้านนาแล้วก็สุโขทัย ล้านนาเขาจะทำยาวมาเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมอยู่ แต่ว่าในสุโขทัยเนี่ยจะปรับให้เข้ากับรูปแบบของตัวเอง คือไม่ได้ยกสูงแต่ว่าทำเป็นทรงชั้นลดหลั่น ยกตัวอย่างเช่นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน ก็มีฐานพระธาตุอยู่ข้างบนเช่นกัน แล้วก็มีเจดีย์ปิดปากกรุอยู่ทางด้านบนเหมือนกัน รวมถึงที่วัดศรีพิจิตรในสุโขทัยนะครับ ก็เป็นลักษณะของเจดีย์พระธาตุด้วย คือมีฐานพระธาตุอยู่ด้านล่าง มีเจดีย์ปิดปากกรุอยู่ทางด้านบน ในสุพรรณแต่เดิมที่เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนั้นไม่ได้เป็นเจดีย์พระธาตุแบบนี้นะครับ เริ่มปรากฏเป็นเจดีย์ที่มีฐานพระธาตุก็คือที่วัดภูเขาดิน ส่วนวัดนี้เนี่ยอาจจะหลังวัดภูเขาดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพียงแต่ว่าเจดีย์ปิดปากกรุนะครับ จะใช้เป็นฐานสามบวกหนึ่ง สามก็คือเป็นฐานอยู่ในผังแปดเหลี่ยม หนึ่งก็คือฐานอยู่ในผังกลม สามบวกหนึ่งแบบนี้จะมีในอยุธยาเหมือนกันนะครับ เช่นวัดสุวรรณาวาสเป็นต้น ส่วนในสุพรรณก็จะเป็นที่เจดีย์รายที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี ถัดไปนะครับก็คือส่วนที่เป็นมาลัยเถา มาลัยเถาเนี่ยจะเป็นการปั้นลวดบัวคาดลงไปสามเส้น แต่เดิมเนี่ยตอนที่ก่ออิฐจะเห็นได้ว่าไม่มีทำเป็นเหมือนบัวปากระฆังที่อยู่ในผังกลม แต่ว่าต่อมาเนี่ยช่างจะปั้นปูนเนี่ยทำเป็นเหมือนกับลูกแก้วกลมสามเส้น อาจจะต้องการให้รับกับคติพุทธเถรวาทลังกาที่นิยมปั้นมาลัยเถาสามเส้น เพราะฉะนั้น มองจากส่วนมาลัยเถาก็อยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านเหมือนกัน เจดีย์องค์นี้นะครับมองจากส่วนฐานส่วนกลางหรือว่าส่วนมาลัยเถาก็ถือว่าอยู่ในระยะเปลี่ยนผ่านด้วยกันทั้งสิ้น คือในช่วงสมัยสมเด็จพระนครินทร์ถึงเจ้าสามพระยา อย่างไรก็ดีนะครับที่เล่านี้เป็นแค่ความเห็นอย่าเพิ่งเชื่อง่ายนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเพิ่งปฏิเสธง่าย ลองนำข้อมูลของวัดแร้งที่มีลักษณะเจดีย์เทียบได้กับวัดศรีพิจิตรไปพิจารณาดูก่อน มีความเห็นอย่างไรก็ลองแลกเปลี่ยนกัน นี่เป็นความตั้งใจของเสียงสะท้อนอดีต